สวัสดีครับอยู่กับผมช่องAhataWinนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Tom Clancy Rainbow Six Siege นะครับ สร้างโดย Ubisoft นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Tactical Shooter นะครับ ส่วนคนที่ถามว่า Tactical Shooter เป็นเกมแนวยังไงนะครับ ก็เป็นเกมแนว การ First Person Shooting นะครับ แต่ว่าเป็นแนวใช้เชิงกลยุทธ์นิดนึงนะครับผม เนี่ยแล้วก็ตัวเกมจะเป็นเกมแนววางแผนวางระเบิดในฐานศัตรูนะครับ โดยจะแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝั่งฝั่งละห้าคนนะครับ จะมีผู้เล่นเป็นฝ่ายบุกและฝ่ายป้องกันนะครับ หรือว่าฝ่ายบุกก็จะเป็น Attacker และฝ่ายกันเป็น Defender นะครับ อย่างที่ผมเห็นอย่างที่คุณเห็นนะครับ ของผมนี่คือจะเป็น Attacker นะครับผม จะเกิดจากข้างนอกครับ ส่วน Defender จะเกิดจากข้างในนะครับ เราเริ่มมาที่นี่ครับฝั่งบุกครับ ฝั่งบุกจะฝั่งบุกจะเป็นฝั่งที่มีโดรนนะครับผม ในการช่วยหา Objective นะครับผม และส่องดูตำแหน่งศัตรู และเราสามารถ spot ได้นะครับผม แล้วก็ฝั่ง Defender ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่ง Defender ก็สามารถ spot เราได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ อย่างเช่นกล้องตรงกลางเนี่ยครับ เขาสามารถมองและ spot เราได้ครับ spot spot ผมรอบ <laughs> เนี่ยครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับผมก็แปลว่าเขา spot เราได้นะครับ แล้วก็นี่เสียงที่เราเห็นอยู่ตอนแรกที่ผมพังนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น barricade นะครับ เราก็สามารถพังเปิดได้ครับตอนแรกนะครับ ส่วนที่เราเห็นอยู่เขาก็จะเรียกกันว่า hatch นะครับ เป็นแบบนี้ครับ สามารถเปิดได้นะครับ เกมในพื้นในเกมนี้ส่วนมากนะครับ จะเป็น soft wall นะครับ เอ้ย แต่ว่าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น soft wall นะครับ ถ้า soft wall คืออะไรนะครับ ก็ soft wall เป็นแบบพื้นอย่างนี้โง่ๆที่เราสามารถเปิดได้นะครับผม หรือพังได้นั่นเอง และฝั่ง Attacker จะมี gadget อย่าง Breaching Charge นะครับผม ซึ่ง สามารถพัง soft wall ได้นะครับ แล้วก็ นะครับพังได้ครับ แล้วก็ใช่ครับ Defender สามารถกันถ้าแบบเห็นพวกเรามีแบบปิดอย่างเงี้ย ถ้าเรามีกันหลายๆคนมันก็โกงใช่ไหมครับ Defender เลยจะมีการ Reinforce นะครับ ซึ่งการ Reinforce Breaching Charge ไม่สามารถพังได้นะครับผม เป็น unbreakable surface อย่างนี้นะครับ ซึ่งมันต้องใช้อุปกรณ์พิเศษที่ของ Thermite ชื่อว่า Exothermic Charge นะครับผม ซึ่งอุปกรณ์อย่าง Reinforce นะครับ คือถ้าเราเห็นเนี่ย Reinforce อ่ะ ก็ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอย่างอุปกรณ์ของ Thermite นะครับ อย่างเช่น Exothermic Charge ที่ Thermite ใช้นะครับผม ซึ่งเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับ แตกต่างจากของธรรมดาที่ไว้เจาะ soft wall นะครับ ก็สามารถเจาะ Reinforce ได้ครับ แต่ว่าข้อเสียของมันคือไม่จริงไม่มีข้อเสียครับ แต่ว่ามันสามารถโดนแก้ทางได้กับตัวที่มีชื่อว่า Bandit นะครับ ที่มันจะช็อตไฟฟ้าอย่างนี้ ถ้าเราวาง gadget ของเราไป มันมันก็จะพังนะครับ แล้วก็เราก็มีวิธีแก้นะครับ โดยการต้องมีตัว Thatcher นะครับ โดยการปา อี เอ็ม พี ของเขานะครับ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยครับ อุปกรณ์ Thermite จะทำการใช้ไม่ได้ชั่วคราวนะครับ นี่ครับ แต่จะยังอยู่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ Thermite สร้าง damage นะครับ ฉะนั้นอย่าไปอยู่ใกล้นะครับ เที่พูดฝั่ง Defender นะครับ ฝั่ง Defender ก็มีหน้าที่เอาไว้กัน site นะครับผม กัน bomb ครับ ไม่มีศัตรูมาวางแบกวาง bomb นะครับผม หรือเรียกว่า Defuser นะครับ เขาจะเอามา plant นะครับ ก็โดยการกันก็เขาก็อาจจะเซตห้องอย่างเช่น reinforce นะครับ ทั่วๆไปนะครับ การ reinforce นะครับ และกันก็อย่าให้ศัตรูเข้ามาครับ โดยที่ตำแหน่งหลักๆก็จะมี Anchor แล้วก็
Ten seconds left.
Roamer นะครับ Anchor ก็จะเป็นตัวใน site นะครับ ส่วน Roamer ก็จะเป็นตัว roam นะครับ
Five seconds and counting.
ที่ต้องไปอยู่ตามชั้นหนึ่งหรือชั้นชั้นอื่นที่ไม่ใช่ชั้นใน site เรา หรือจะอยู่ใน
Increase surveillance on bombs.
ชั้นเราก็ได้นะครับ
Op four has a defuser.
คือง่ายคือเอาปั่น คือทำแบบปั่นป่วนให้ attacker ไม่เข้ามาใน site นะครับ ให้เข้ามาใน site ยากขึ้น
You have been spotted.
แล้วก็จะมีการ spawn peek ครับในเกมนี้นะครับ ต้องระวังหน้าต่างไว้ดี แต่ว่าตอนนี้เขาก็โดนเขาก็ nerf ไปแล้วเรื่องการระต่างนี้ครับ ก็ระวัง barricade ทุกบานไว้นะครับ
A bomb. One op four remaining.
นี้เราก็จะมาสอนนี่นะครับผม การ plant และการ defuse นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ดู basic แล้ว แต่ว่าจริงๆมันมีอะไรมากกว่านี้ไหมมีแค่นั้นแหละ อันนี้ครับผม attacker นะครับเราเขาสามารถ plant ตรงส่วนไหนก็ได้ของ area นี้นะครับผมและสามารถโดน castle ได้ด้วย เขียนอะไรนะ
Op four is defusing a bomb.
มั่วปะเนี่ย และการ defusing ครับก็คือการกด
You need to disable their defuser.
F นะครับผมค้างมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
Defuser located.
แต่ว่าข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับผมของ
Disable it.
attacker นะครับ ไม่ควรวางตรง hatch นะครับ เพราะว่าเราสามารถพังและมันจะเป็นฝ่าย defender ที่จะเป็นฝ่ายชนะ
Mission successful.
Replay ความอนาถ